อันนี้เนื้ออะไรตี
เนื้อเอ่อโลหะผสมนิกเกิล
โลหะผสมนิกเกิลนะครับ
ใช่ครับ
ความคมชัดก็จะมีมากกว่า
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราตีปรับเป็นขาวดำยุติข้อโต้แย้งนะครับสำหรับ
อ่าได้
เดี๋ยวสำหรับคนที่เหรียญเล่นเหรียญหลวงพ่อเต๋นะครับ ตามเซียนนะครับ
อืม
นี่ นี่เราถ่ายด้วยภาพขาวดำอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเหรียญเนื้อรุ่นเดียวกัน
ถูกต้อง
เฮ้ย เรามีตีแม่แม่แม่มีเนื้อเนื้อนี้ไหม
เนื้อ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 ทองแดง
เนื้อทองแดง
เนื้อทองแดงมีแต่ว่ามันจะของผมมัน สีมันจะไม่ค่อยเหมือนของเขาอ่ะของเขามันโดนน้ำยาทำเก่าอ่ะ
เฮ้ย อันนี้มีน้ำยาทำเก่าเหรอ
ถูกต้อง
โอ้โหเฮ้ยถ้าได้เหรียญแท้มานะครับ ส่องด้วยกล้องเห็นนะครับ น้ำยาทำเก่า
ถูกต้อง
เนี่ยนะครับ คุณเอาเหรียญนี้ไปคืนเขาได้ แล้วก็มีเหตุผลในการคืนด้วย
ใช่ ใช่
ไม่ต้องเอาตีไปนะครับ เอาช่างแกะเหรียญ ที่คุณ